ส่องสว่างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ด้านหน้าเขาก็มีโลโก้นี่ของ Zeekr อยู่ข้างหน้า นะคะ แล้วก็ ด้านบังบังโคลนนี่ก็จะเป็นสีตัดกับตัวรถจะเป็นสีดำ ส่วนตัวล้อแม็กของเขา ยางของเขาเนี่ยสองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับสี่ นะคะเขาจะต่างกันที่ดวงแม็กด้วยนะคะ ตัวขับสองขับหลังคันนั้นจะอยู่ที่สิบแปดคันนี้จะเป็นยี่สิบงั้นคันนี้ที่เรา คันนี้ที่เราดูคันนี้ก็คือคันที่มารีวิวคันนี้ก็จะเป็นตัว four wheel drive นะคะ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาเยอะเลยนะคะที่เราเห็นเนี่ย เขามีกล้องรอบคันมี blind spot แล้วก็ไอ้ที่เข้าเวลาจะเข้าไปในรถเนี่ยก็แค่แตะตรงนี้นี่ก็เปิดละแล้วก็ดึงออกมาได้เลยแตะเบาๆ นะคะ <coughs> ส่วนตัว อ่ะเข้ามานั่ง ข้างในนี้ นี่อยู่ที่การตกแต่งเบาะของเขานะคะเขาก็มีเบาะสีให้เลือก แล้วก็ที่นั่งของเขา คันนี้พวงมาลัย ดูเขาพวงมาลัยคันนี้หนึบหนับทีเดียวแล้วก็ที่เขาตกตกแต่งนี้จะเป็นแบบสี rose gold นี่ ดูฮารุฮารานะคะ แล้วก็ที่เห็นก็คือหน้าจอของเขาเนี่ย <coughs> คันนี้หน้าจอเนี่ยเราปรับ พวงมาลัยนี่ก็ติดอยู่ตรง จอจะติดที่พวงมาลัยเลย สะดวกไม่ต้อง <laughs> คือเห็นชัดเจนนะไม่ไม่ยากเลย นะ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าไอ้ตรงนี้ก็คือ wireless charger ใส่เข้าไปเนี่ยโทรศัพท์เสียบเข้าไปแม่ตกแต่ง เป็นแบบ rose gold ก็เลยทำให้ดูหรูหราแล้วก็ด้านล่างนี่ก็เป็นเก๊ะ ขยับออกก็เป็นที่วางของได้เป็นที่วางแก้วเนี่ย เออนี่ อันนี้วางแก้วได้สองใบ เอ๊ะอันนี้ขยับไม่ได้อ๋อได้นี่ นี่วางแก้วได้สองใบ แต่ถ้าเราไม่วางแก้วเราก็ปิดอันนี้ก็เป็นเอ๊ะใส่ของ ปิดได้ แล้วก็มีช่องเก็บของ กระจุกกระจิก แล้วก็นี่ก็เป็นช่องอะไรเอ่ย อ๋อสามารถที่จะเกี่ยวแขวนอะไรได้แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี จะเป็นแบบ Type C นะคะ จอตรงกลางนี่ก็จะใหญ่นะประมาณ สิบสี่จุดหก นิ้วค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงของคันนี้จะเป็นลำโพงจะเป็นยามาฮ่า นะคะนี่ ยามาฮ่ายังไม่ได้เปิดเลย จะกระหึ่มขนาดไหนเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ากระจกของเขาเนี่ยเป็นแบบ เออ นี่ ไร้ขอบ นะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเข้านะเขาบอกว่าเขามียางกันไปอยู่ข้างในอ่ะ มันก็เป็นลักษณะของการดีไซน์ให้ดูแบบ เออให้ดูเหมือนรถให้ดูเหมือนไม่มีขอบอ่ะ ที่เปิดประตูของเขาอยู่ตรงนี้นี่ เมื่อกี้เราแตะนิดนึงแล้วก็ดันได้เลย นะคะ อืมอันนี้เป็นช่องแบบของการดีไซน์ของเขา แล้วก็เห็น Zeekr เนี่ย ช่อง ทุกอย่างจะต้องตกแต่งด้วย โก นะคะ โอเคเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยกระจก มีสองด้านเลย แล้วก็มีแบบ glass roof ด้วยนะเนี่ยที่เปิดอยู่เป็นด้านหลัง อันนี้แปะเปิดไฟ อ้าวมีไฟสองสีนะ ด้านนี้เป็นสี warm light นี่ warm light ผิดวิธีเจมปิดใหม่แล้วก็